ที่เคยรุ่งเรืองก่อน มรดกตรึง
ลังกาสุกา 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 แหล่งวัฒนธรรม ลังกาสุกา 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 แหล่งวัฒนธรรม โอ้แดนดินถิ่นนี้มีมนต์ ถึงผู้คนหลายหลากมากมี ต่างเชื้อชาติต่างศาสตร์ต่างสี ต่างวลีต่างผู้ต่างจา ต่างประเพณีต่างวัฒนธรรม ต่างผู้นำแค่ทางศาสนา ไม่ได้ต่างนายหัวเจ้าฟ้า ท่านคงมาห่วงหาทอง เอาลังกาสุกา ลังกาสุกา ลังกาสุกา แหล่งวัฒนธรรม มีโต๊ะครูสอนให้รู้วิชา มีศาสดาพระนามวานาวี มีมัสยิดเก่าๆดีดี มีคำพีเป็นอุทาหรณ์สอนใจ มีศิลาโชว์ศิลปะให้ดูมีลิเกฮูลูไว้ขับกล่อมจิตใจ มีอาหารเพื่อนบ้านมากมายคนมีน้ำใจตอนรับผู้มาเยือน ลังกาสุกา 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 แหล่งวัฒนธรรม ลังกาสุกา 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 แหล่งวัฒนธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนทางทีวีไทยทีวีสาธารณะนะคะวันนี้วันจันทร์ที่ 23 มีนาคม 2552 ค่ะในห้องส่งของเราคึกคักนะคะเพราะว่ามีน้องๆเดินทางมาไกลค่ะจากจังหวัดนราธิวาสนะคะเป็นน้องๆเขาใช้ชื่อกลุ่มว่ากลุ่มศิลป์บ้านนอกนะคะจากโรงเรียนมัธยมนราธิวาสค่ะสวัสดีน้องๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ แล้วก็ต้องสวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะผู้กำกับและดูแลนะคะก็คือท่านอาจารย์สุริยะตะวันฉานนะคะเรียนถามในส่วนของทางท่านอาจารย์ก่อนเลยนะคะวันนี้พาน้องๆนะคะมาเยี่ยมที่รายการสถานีประชาชนของเรานะคะอาจารย์ตั้งใจว่าจะให้น้องๆนะคะเขามาแสดงออกเพื่ออะไรคะอาจารย์คะ
ในมุมหนึ่งของคือเขาเรียกว่ามุมด้านศิลปวัฒนธรรมเพื่อจะสร้างสารสันติภาพ ของลังกาสุกะนะครับดังนั้นก็อยากน้องมีความสามารถหลายอย่างแต่ไม่มีโอกาสได้ไปแสดงออกในมุมของทางสาธารณะ วันนี้เป็นโอกาสดีที่ได้น้องๆได้มีโอกาสได้รับเกียรติจากทางไทยทีวีนะฮะที่ได้ให้กับน้องๆได้มีโอกาสได้แสดงออกในวันนี้ครับ
ค่ะแหมด้วยความยินดีนะคะเดี๋ยวขอฟังเสียงน้องๆสักนิดหนึ่งตัวแทนคนไหนดีเอ่ยขอน้องผู้หญิงละกันนะคะน้องผู้หญิงคนที่สองน้องบุษรินใช่ไหมคะค่ะพวกเรารวมตัวกันเรียกว่ากลุ่มศิลป์บ้านนอกใช่ไหมคะทำไมถึงตั้งชื่อว่ากลุ่มศิลป์บ้านนอกคะ
ทำไมถึงตั้งชื่อกลุ่มศิลป์บ้านนอกเพราะว่า เราก็คือเราไม่ใช่คนในเมืองที่ทุกคนจะรู้จักกันใช่ไหมคะเราเป็นคนต่างถิ่นเราเป็นคนภาคใต้ ซึ่งเรากลุ่มของบ้านเราคือกลุ่มภาคใต้เนี่ย จะมีศิลปะวัฒนธรรมหลายๆอย่างที่คนอื่นเขาจะไม่รู้นะคะ
ค่ะ
ค่ะก็คือศิลปะวัฒนธรรมเก่าแก่ซึ่งอย่างเช่นพวกการแสดงอะไรต่างๆพวกดีเกฮูลูพวกลองแงงพวกศิลาเนี่ย คนทางภาคอื่นก็จะไม่ค่อยรู้จักแล้วฉะนั้นพวกเรานะคะก็จะเป็นกลุ่มเยาวชนของทูตสันติภาพจะมาเผยแพร่ ต่อไปก็อาจจะเผยแพร่ในงานของ วัฒนธรรมในวันที่ 19 เมษายนนี้ค่ะที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยดินแดนค่ะ
อ๋อก็เลยอยากจะเชิญชวนนะคะให้ไปชมกันใช่ไหมคะแล้วพวกเราเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วคะ
ค่ะ อ๋อตอนนี้เราก็ จะขึ้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
จะขึ้นม.6 แล้วเอ๊ะแล้วคนหัวแถวม.6
ค่ะ
ด้วยเหรอคะ อันนั้นดูหน้าตาจะม.ไหนคะนั่นน่ะม.
อัน
ไหนครับ
นั้นป.6 ครับ
<laughs> ยังไม่ถึงม.6 ใช่ไหมคะ ก็คือเรารวมกันหลายๆสายชั้นใช่ไหมคะไม่ใช่แค่เฉพาะรุ่นพี่ม.5 ขึ้นม.6 เท่านั้น
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของที่นราธิวาสนะคะถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้นอกเหนือจากเรื่องของศิลปวัฒนธรรมแล้วน้องบุษรินอยากจะเชิญชวนนะคะทุกๆคนในส่วนของเมืองนราธิวาสของเรายังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับนราธิวาสของเรานะคะ ทุกคนต่างถิ่นต่างที่อาจจะมองว่ามันไม่น่าเที่ยวมันน่ากลัว แต่มันไม่ใช่นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเราก็มากมาย อาหารการกินอาหารท้องถิ่นของเราก็คือจะไม่เหมือนกับภาคอื่น อย่างเช่นข้าวยำอยากจะชวนเพื่อนๆไปกินที่จังหวัดของเรานะคะ
ข้าวยำนี่อร่อยมากๆเลยใช่ไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะหาที่อื่นไม่ได้แล้วนะคะ
งั้นให้เชิญชวนเป็นภาษาใต้หน่อยได้ไหมคะเอาไหนลองแหล่งใต้ดิได้ไหมคะ
ของ
อ๋อเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการแหล่งใต้ต่างหากใช่ไหมคะ <laughs> แบ่งกันนะคะก็เรียกว่าแบ่งกันพูดนะคะเอาไหนลองพูดภาษาใต้เชิญชวนท่านผู้ชมดูสิคะ
คือ ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นภาคใต้คนในกรุงหรือว่าภาคอื่นๆนะครับ อยากเชิญชวนไป ทานอาหารใต้กันอย่างข้าวยำอย่าง นาซิดาแยแล้วก็ อยากให้ชวนไปเที่ยวนะครับว่าที่นั่น ชาวท้องถิ่นเข้าใจดีทุกคนนะครับ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> นี่เป็นในส่วนของน้องๆที่มาเชิญชวนนะคะแล้วก็พิเศษนิดนึงนะคะอยากให้พวกเราได้ดูว่าชุดที่น้องๆเขาใส่อยู่เนี่ยนะคะสีสันสดใสเนี่ยสั่งตรงมาจากประเทศไหนคะไหนใครจะเป็นตัวแทนตอบได้
ไม่มีขายในท้องถิ่นนะคะ
ไม่มีขายในท้องถิ่นแล้วได้มาจากไหนคะ
เนี่ยค่ะก็คือชุดนี้คือเราเป็นคนออกแบบเองทำเองทุกอย่างเลยค่ะเริ่มตั้งแต่เลือกซื้อผ้าย้อมสีผ้าเขียนลายลงสี รวมถึงเย็บด้วยค่ะ
โอ้โหนี่แสดงให้เห็นเลยนะคะว่าน้องๆก็มีฝีมืออย่างยิ่งนะคะร้องเพลงก็ได้นะคะทำลิเกฮูลูก็ได้นะคะงานศิลปะทุกแขนงก็พยายามที่จะถ่ายทอดสื่อสารออกมาให้กับท่านผู้ชมได้พบเห็นกันนะคะอย่างที่พวกเราได้เห็นฝีมือวันนี้ก็เชิญชวนกันวันที่ 19 นะคะใครมีโอกาสก็ไปเยี่ยมชมกันได้หรือว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากจะให้น้องๆไปจัดแสดงท่านอาจารย์สุริยะคะสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะอาจารย์คะ
ก็ติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับ
ค่ะ
ก็คือ 0847506060 หรือ ทางเว็บไซต์นะครับก็ www นะครับ
ค่ะ
envoyforpeace.org หรือว่าทูตสันติภาพจะเข้าไปทาง Google จะเพื่อจะหาข้อมูล search ได้นะครับก็ของทางนักเรียนของทางโรงเรียนนราธิวาสซึ่งอยู่ในเครือข่ายของทูตก็ยินดีที่จะ ไป แสดงให้หรือว่าจะไปถ่ายทอดนอกเหนือจากที่ การแสดงแล้วน้องๆยังมีฝีมือในการวาดภาพในการที่จะอีกหลายดังนั้นจึงเป็นกลายเป็นกลุ่มศิลป์บ้านนอกเพื่อจะมาถ่ายทอดให้กับคนที่ทาง เมืองกรุง <laughs> ได้รับรู้รับทราบว่า ความน่ารักความ สดใสความเป็นธรรมชาติของทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังมีความ ซึ่งอาจจะสวนกระแสสำหรับพวกเราเพราะว่าเราทำงานด้านศิลปะวัฒนธรรมดังนั้นจึง อยากจะเชิญชวนไปเยี่ยมชมและก็อยากจะให้การสนับสนุนกับกลุ่มศิลป์บ้านนอกของพวกเราด้วยครับ
ค่ะด้วยความยินดีนะคะก็เชิญชวนท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะสามารถติดต่อไปได้เลยนะคะโดยผ่านทางอาจารย์สุริยะนะคะก็จะพาน้องๆไปแสดงทั้งงานศิลปะในด้านของ วัฒนธรรมดนตรีนะคะเรื่องของ วัฒนธรรมในเรื่องของศิลปะที่ถ่ายทอดออกมาทางผืนผ้าต่างๆน้องๆเขาก็พร้อมนะคะทางรายการสถานีประชาชนต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทางอาจารย์สุริยะแล้วก็น้องๆให้เกียรติกับรายการของเรานะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยค่ะ นะคะยอดเยี่ยมมากๆเดี๋ยวอยู่ชมรายการเราไปจนจบเลยนะคะแล้วก็สำหรับในช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราก็แล้วก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ยายายาลันนันบาลู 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 สู่เส้นทางสายไม้ โอ้เด็กน้อยผู้ด้อยศึกษา ตกเป็นทาสยาเพราะไรความคิดเจ้านั้นเถิดลงเดินทางผิด ลงทีละนิดก็เลยจึงเสพยา จากบุรีเริ่มพลีกันชา ทางยาบาของมันเมาเอาเข้าไป สี่กุลอยยาอียาอายอย่าเลือบอย่าลายข้าได้ทดลอง ให้เธอละเธอเสร็จ ให้เธอขายเธอขาให้เธอลองฟรีๆบอกแล้วว่าไม่เอาให้เธอลองเธอเสร็จ ให้เธอขายเธอขาให้เธอลองฟรีๆบอกแล้วว่าไม่เอายายายาลันนันบาลู ยายายาลันนันบาลู ยายายาลันนันบาลู สู่เส้นทางสายมา มาวันนี้สิลืมมันหมด เพื่ออนาคตงดสูบเสพยา รอเพียงวันฝันไว้